ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะฮะ คิม จักรพันธ์นะครับผม วันนี้นะฮะ สินค้าอยู่ตรงหน้าท่านนะครับ หอยเป๋าฮื้อนะฮะ ไม่รอช้านะครับ เรามารีวิวให้กับแฟนเพจของเราได้เลยนะครับ Abalone นะฮะ หรือหอยเป๋าฮื้อนะครับ เป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมมากนะครับในท้องตลาดนะครับ ตัวนี้นะฮะ บรรจุ 5 ตัวนะฮะ มีสลักบอกอย่างชัดเจนนะครับผม T5 นะฮะ 5 ตัว น้ำหนัก 85 กรัม น้ำหนักเนื้อนะฮะ แล้วก็วันหมดอายุแจ้งอย่างชัดเจนนะครับผม 1 กระป๋องเนี่ยบรรจุ 5 ชิ้น 1 ชิ้นขนาดเท่ากับลูกปิงปองนะฮะ สินค้านี่เป็นเป๋าฮื้อน้ำแดงนะครับ การแพคเกจจิ้งครับได้มาตรฐานนะฮะ ฝาปิดพลาสติก ถ้ารับประทานเปิดออกนะฮะ มีที่เปิดได้มาตรฐานนะครับ เปิดออกใช้งานได้เลยนะครับ ทานไม่หมด ปิดฝาพลาสติกนะครับ และเข้าตู้เย็นเก็บไว้ได้นะฮะ ไม่มีปัญหา สินค้านะฮะ ถ้าสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับใน inbox นะฮะ สินค้าพร้อมส่งครับ ยังไงขอบคุณมากครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ